นักศึกษาครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเอองานถอดล้อหลังรถปิกอัพด้วยประแจกากบาทเดี๋ยววันนี้ครูจะให้พวกเราทำในกลุ่มพวกเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวให้พวกเราทำตามใบใบลำดับขั้นตอนปฏิบัติงานให้ศึกษาในใบลำดับขั้นตอนปฏิบัติงานนี้ แล้วก็ ลงมือปฏิบัติงานได้ตามนี้ได้เลย ถ้าสงสัยให้ถามครูโอเคไหมครับอ่านักศึกษา เดี๋ยวใครเป็นหัวหน้าครับ อ่าเอาไปศึกษาเริ่มปฏิบัติตามใบงานนี้
งานถอดล้อหลังรถปิกอัพด้วยประแจกากบาท ลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงาน หนึ่ง เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ ไปที่สโตร์หรือห้องเครื่องมือ แล้วเขียนใบเบิกเพื่อยืมเครื่องมือและอุปกรณ์ในงานถอดล้อหลังรถปิกอัพ ด้วยประแจกากบาทให้ครบถ้วน และส่งให้กับเจ้าหน้าที่สโตร์ และเมื่อรับเครื่องมือมาแล้ว ให้ตรวจสภาพการทำงาน จำนวนให้ครบถ้วนตามรายการ ได้แก่ ประแจกากบาทหนึ่งตัว ขาตั้งสองชุด แม่แรงหนึ่งตัว ไม้หมอนสองชุด สอง นำรถเข้าจอดในสถานที่เหมาะสม ขับรถด้วยความเร็วช้าๆ เข้าจอดในพื้นที่ที่เหมาะสม และเมื่อจอดแล้วจะต้องดับเครื่องดึงเบรกมือ สาม หนุนล้อหน้ากันรถไหล ใช้ไม้หมอนหนุนล้อหน้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังของยางทั้งสองล้อ โดยไม้หมอนที่หนุนจะต้องแนบสนิทกับยางและพื้น สี่ คลายน็อตล้อทุกตัวพอประมาณ ใช้ประแจกากบาทสวมเข้ากับหัวน็อต โดยใช้แรงจากแขนและเท้า คลายน็อตในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ให้น็อตหลวมพอประมาณทุกตัว ห้า ขึ้นแม่แรง เลือกพื้นที่และตำแหน่งในการรองรับที่แข็งแรง มั่นคง สำหรับรองรับแม่แรง โดยตำแหน่งที่รองรับจะต้องมีความสูงที่เหมาะสม หก ตั้งขาตั้ง ปรับความสูงของขาตั้งให้เหมาะสม และสอดไว้ในตำแหน่งใต้จุดรองรับที่แข็งแรงและปลอดภัย เจ็ด คลายน็อตล้อทุกตัวจากดุมล้อ คลายน็อตทุกตัวด้วยประแจกากบาท แล้วใช้มือคลายน็อตทุกตัวให้หลุดจากดุมล้อ แปด ยกล้อออกจากดุมล้อ ใช้มือประคองล้อ และยกดึงล้อออกจากดุมล้อ แล้วให้วางล้อกับพื้นที่เรียบ เก้า ตรวจสอบผลงาน เมื่อถอดล้อรถแล้วให้ตรวจสภาพของเกลียว จะต้องอยู่ในสภาพไม่รูดและล้ม กระทะล้อจะต้องไม่มีรอยขีดข่วน สิบ ทำความสะอาด ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดเครื่องมือและอุปกรณ์ทุกชิ้นให้สะอาดและทาน้ำมันกันสนิม แล้วทำความสะอาดบริเวณปฏิบัติงานให้เรียบร้อย สิบเอ็ด เก็บเครื่องมือและอุปกรณ์ นำเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดเรียบร้อยไปที่สโตร์หรือห้องเก็บเครื่องมือ แล้วยื่นเครื่องมือและอุปกรณ์ให้กับเจ้าหน้าที่สโตร์ แล้วลงลายมือกำกับว่าส่งเครื่องมือและอุปกรณ์คืนเรียบร้อยแล้ว